รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เสียงหัวเราะ เสียงพูดคุย และกลิ่นหอมของอาหาร ทำให้เรานึกถึงความสุขของครอบครัว รายการรอบภูมิภาควันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสวิถีชีวิตที่เรียบง่าย แต่สุขใจของกลุ่มผู้สูงวัย ที่เขามีความสุขกับการใช้เวลาว่างทำกิจกรรมร่วมกัน จะอบอุ่นหัวใจขนาดไหน ติดตามรับชมได้ในรายการค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะกิฟอยู่ที่หน้าบ้านของครูเอจิดาภานามสีแก้วค่ะ ซึ่งที่แห่งนี้นะคะเป็นศูนย์การเรียนรู้ภูมิปัญญาฟ้อนเมืองค่ะ นอกจากจะเป็นศูนย์การเรียนรู้ภูมิปัญญาฟ้อนเมืองแล้วนะคะ ที่นี่เขายังเป็นจุดนัดพบของกลุ่มผู้สูงอายุจากสถาบันพัฒนาคุณภาพชีวิต ผู้สูงอายุตำบลหานแก้วอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ กลุ่มผู้สูงอายุที่นี่นะคะเขามีเคล็ดลับดีๆในการดูแลสุขภาพตัวของตัวเองค่ะ ผ่านการทำอาหารเป็นอาหารพื้นเมืองจากผักพื้นบ้านค่ะ รวมไปถึงในเรื่องของการออกกำลังกายที่สนุกสนานค่ะ แม่ๆเขาจะมีเคล็ดลับอะไรดีๆ มานำเสนอให้เราในวันนี้นะคะ ตอนนี้ค่ะ ได้ยินเสียงหัวเราะของแม่ๆดังลอดออกมาจากข้างในแล้วนะคะ ไม่พอค่ะ ได้กลิ่นหอมของอาหารโชยออกมาด้วยค่ะ คุณผู้ชม เสียดายจริงๆค่ะ คุณผู้ชมไม่ได้กลิ่นนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปชมข้างในดีกว่าค่ะ ว่าตอนนี้แม่ๆเขากำลังทำอะไรกัน ตามมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่แม่โอ้โห
สวัสดีค่ะ
สวัสดีแม่แม่แล้วก็ครูเอจิดาภานามสีแก้วด้วยนะคะ ครูเอต้องบอกว่าเป็นประธานศูนย์เรียนรู้ภูมิปัญญาฟ้อนเมือง แล้วก็เป็นเจ้าของบ้านแห่งนี้ด้วย
ค่ะ
วันนี้โอ้โห รวมดรีมทีม แม่แม่ผู้สูงวัยมาทำอะไรกันคะเนี่ยกลิ่นหอมโชยไปถึงหน้าบ้านเลยค่ะ
ค่ะวันนี้จะเป็นกิจกรรมพิเศษ
ค่ะ
นอกเหนือจากที่เขาเรียนที่สถาบันพัฒนาคุณภาพชีวิตตำบลหานแก้วแล้วยามว่างก็นัดกันมาบ้านครูเอ
ค่ะ
เพราะว่าที่สถาบันเขาจะเดือนหนึ่งเขาจะพบปะกันแค่สองครั้ง แค่สองครั้งเท่านั้น
อ๋อ ค่ะ
ที่สถาบันพัฒนาคุณภาพชีวิตที่เทศบาลตำบลหานแก้ว
ค่ะ
แต่บ้านครูเอจะนัดพบปะกันทุกวันหยุดหรือว่ามีกิจกรรมก็นัดกันในกลุ่มไลน์เพื่อมาทำกิจกรรมเพื่อสุขภาพ
อืม ทำกิจกรรมเพื่อสุขภาพคือนี่เลยใช่ไหมคะ
นี่เลยค่ะคือ
เคล็ดลับที่ว่าเคล็ดลับดีๆ
ใช่ค่ะ เคล็ดลับดีๆเลย
คือทำอาหาร
ทำอาหารสุขภาพดี
หอม
วิถีผักพื้นบ้านตามที่ได้กลิ่นเป็นกลิ่นอาหารธรรมชาติจากผักธรรมชาติ
ค่ะ ค่ะ อันนี้คือผักจากที่บ้านเหรอคะ
ใช่ค่ะ
บ้านของแม่ๆเหรอคะ ทุกคนเหรอ
จากบ้านของแม่ๆแล้วก็
จริงเหรอ
ใช่ค่ะสมาชิกทุกคนน่ะจะนำเอามาคนละเล็กละน้อยบ้านใครมีอะไรมะเขืออ่ามะระ
ค่ะ
มะเขือพวงหรือว่าอะไรต่างๆที่เห็นก็จะหยิบคนมาคนละเล็กละน้อยเพื่อมาทำแกง
อ๋อ ค่ะ
หลังจากกิจกรรมทุกอย่างเสร็จเขาก็จะทำร่วมกัน
ค่ะ
แล้วผักมีนานาชนิด
อืม
อ่า
อันนี้คือสดๆเลย
สดๆเลย
สวนครัว
ค่ะ
จากที่บ้าน
จากที่บ้าน
ไม่ได้ไปซื้อมาตลาดนะ
ไม่ได้ไปซื้อมาตลาดเขาจะปลูกกันริมรั้วค่ะ
ปลูกกันริมรั้วแสดงว่าไม่มีสารเคมีหนูชิมได้ไหม
หรือว่าสวนหลังบ้าน ไม่มีสารเคมี ได้เลยค่ะ
อันนี้นะ
ค่ะ
หนูกินแล้วไม่ชักนะ
ไม่ชักแน่ <laughs> มะระ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวชิมก่อนชิมก่อน
มะระเนี่ยยังกินได้เลย ถั่วกินได้เลย
อืม สดจริงๆ เหมือนเหมือนที่ตลาดเลยอะ <laughs> ต้องบอกว่าอาสวยด้วยสะอาดด้วยไม่น่าละแม่ๆทุกคนคือ หน้าตาสดใสสุขภาพดีทุกคนเลยนะคะ
อ่า
เพราะว่ามีเคล็ดลับดีๆ ทานอาหารที่มีสุขประโยชน์ต่อสุขภาพ เพราะว่าไม่มีสารเคมีเลย
ใช่ค่ะ
อันนี้ของจริงเก็บมาจากบ้าน
ใช่ ค่ะ
วันนี้เมนูอะไรคะ
วันนี้จะเป็นแกงแคไก่บ้าน
อืมมีน่าละกลิ่นหอมไปถึงหน้าบ้านเลยค่ะ
ใช่ สังเกตแม่ๆนี่อยู่ทุกคนนะเห็นหน้าสวยๆแบบนี้นะอยู่ในกลุ่มผู้สูงวัย
ค่ะ
สถาบันพัฒนาคุณภาพชีวิตของเทศบาลตำบลหานแก้วเลยอย่างแม่ๆเนี่ย ไม่น่าเชื่อนะเจ็ดสิบกว่าแล้วนะ
เจ็ดสิบกว่าเหรอคะแม่ เจ็ดสิบเจ็ดนะคะ
อ่า
แต่ว่ายังแข็งแรง ต้องบอกว่าทุกคนเนี่ยคือเป็นสว ที่ไม่ใช่แปลว่าสูงวัยนะคะ
ใช่ค่ะ
สวยทุกวัน
สวยทุกวันถูกต้องค่ะ
<laughs> แม่ๆข้างหลังก็สวยนะ
ใช
อันนี้คือมาเตรียมตักอาหารให้เราชิมแล้วใช่ไหมคะ
่ เตรียม ค่ะ
โอ้โห มีสล้อโซซึงคุณพ่อก็มาเล่นกันอย่างสนุกสนานเลย
ใช่ค่ะ
วันนี้เป็นการ
ใช่
ถือว่าเป็นการรวมกลุ่มพิเศษ
ใช่ค่ะ
แล้วแบบนี้ค่ะในการทำกิจกรรมพิเศษอะไรต่างๆเนี้ยค่ะ ถ้าเป็นวันปีใหม่แบบเนี้ย วันขึ้นปีใหม่หรือว่าเทศกาลสำคัญสำคัญเรามีการจัดกิจกรรมที่พิเศษอะไรไหมคะ
อือหือ มีค่ะ เช่น อย่างที่จะได้ถึงเนาะ
ค่ะ
จะเปลี่ยนพศละ
ค่ะ
ก็มาคุยกัน อ่ะ เราจะทำเมนูอะไรพิเศษ เราจะมีการเอาอะไรมาให้แลกกันไหม แบบ แบบพิเศษ
อืม ค่ะ
แต่ไม่ใช่เหมือนของแลกของขวัญแบบเด็กนะเป็นการเอาผักที่มีที่บ้านมาแลกเปลี่ยนกัน
อา ค่ะ อ๋อ
สมมุติว่าวันเนี้ย อย่างบ้าน แม่วิไลมีฟักทอง
ค่ะ
นำมา แม่วลา มีมะระก็นำมาแลกเปลี่ยนกัน
อ๋อ
แทนที่จะให้เป็นของขวัญ
ไม่ต้องไปซื้อหา
ไม่ต้องไปซื้อหาเลย ใครมีฟักมีแฟง มีมะเขือ ก็นำมาแลกเปลี่ยนให้เป็น
แลกกันอื
อ่าของขวัญเล็กๆน้อยๆอะไร
ม ค่ะ
แต่มันดีต่อใจ
ดีต่อใจแม่ดีต่อใจไหม
ใช่ค่ะ
ดีต่อใจมากค่ะ <chuckles> สนุกมาก
สนุกไหมคะรู้สึกยังไงมาอยู่ด้วยกัน
มาอยู่ด้วยกันมีความสุขแล้วรู้สึกว่าไม่เหงา
อา
ไม่เหงาอยู่กับบ้าน แล้วก็ไม่รู้สึกว่าเป็นผู้สูงวัย
เออ เพราะว่าเราสวยทุกวัน
<chuckles>
สวยทุกวัน
เราเป็นสวที่สวยทุกวัน เออค่ะ
ใช่
เข้ามานี่คือได้ยินแต่เสียงหัวเราะการพูดคุยหยอกล้อกันสนุกสนานเลยนะคะ ดังไปจนถึงหน้าบ้านนู่นเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะว่าทุกคนมีความสุข คือสุขภาพดีแล้วสุขภาพใจก็ดีด้วย
ใช่ค่ะใช่
อื้อหือ สุดยอดจริงๆค่ะ ครูเอคะ แล้วการที่เรามารวมกลุ่มกันแบบนี้ สุขภาพดีด้วยวิถีผักพื้นบ้านอาหารพื้นเมืองแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
มีหน่วยงานอื่นๆเขามาสนใจให้การสนับสนุนส่งเสริมไหมคะ
อ่า มีค่ะ คือหนึ่งก็เทศบาลตำบลหานแก้วละ
อ๋อค่ะ
อ่านำโดยท่านนายกจักรวุฒิกันมโน
ค่ะ
แล้วก็รพสตของตำบลหานแก้ว เอ่อ ผอ.เขาส่งเสริมด้านนี้มาก
ค่ะ
หมออะไรนะคะ คุณ
พัชราพรบุญเกิด
อ่า หมอพัชราพรบุญเกิด
อืม
เขาส่งเสริมทางด้านนี้
ค่ะ
พร้อมกับเจ้าหน้าที่ทุกคน พร้อมจะให้ความรู้ ห้าอ ทางด้านสุขภาวะของผู้สูงอายุ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีสถาบันวิจัยพหุศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ที่ทำงานร่วมเป็นเครือข่ายหนึ่งของศูนย์บ้านครูเอ เรื่องสุขภาพดีวิถีผักพื้นบ้าน
อืม ค่ะ
และทางด้านสุขภาพ เดี๋ยวนี้เขาเป็นยังไงเขาเรียก wellness เนาะภาษา
อา
ภาษา ภาษาทันสมัย
เพื่อเพื่อเชิงสุขภาพค่ะ
ใช่ ใช่ เชิงสุขภาพ เขาก็มาแบบประมาณว่าผักตรงเนี้ยมีประโยชน์อะไร เหมือนผักอะไรนะเนี่ย เขาเรียกผักกาด
อันนี้
อันนี้ผักกาดจ้อน
ผักกาดอา
อ่า ผักกาด แล้วก็มะเขืออย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็กระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบ
อ่า มีประโยชน์ยังไง
คำเมืองก็บะเขือมื่น
เสือมืด
บะเขือมื่น
อา
อ่า
<laughs> บะเขือมื่น นี่
มี มีประโยชน์ยังไง
ๆๆ อันนี้หนูชอบกิน
ใช่ เนี่ยค่ะ
อันนี้เขาเรียก
อันนี้ผักอะไร
พญายอหรือว่าเสลดมังเสลดมังกร
อ๋อ สเลดพังพร
ตัวเมียเสลดพังพรตัวเมีย
อา
อ่
อันนี้คื
เป็น
า
อเป็นสมุนไพร
สมุนไพรค่ะ
ช่วย ช่วยเรื่องอะไรคะแม่?
ช่วยเรื่องลดการบาดเจ็บของร่างกาย
อ๋อ นี่เราคือได้ทั้งสุขภาพดีได้ความรู้ด้วยนะ
ใช่
บางท่านเหมือนแลกเปลี่ยนกัน
ค่ะใช่
เนาะบางคนคือบ้านไม่มีตัวนี้แต่เอามาแบ่งปันกันแล้วก็มาบอกว่า
บ้านไม่มี ค่ะ
มันช่วยในเรื่องอะไร
ช่วยในเรื่องเช่นใบชะพู
ค่ะ
ใบชะพูหรือใบผักแค
ผักแค ผักแค
อ่า
เนาะใบชะพูเนี่ยก็จะมีกลิ่นหอมเพื่อที่จะใส่ตรงนู้น
ค่ะ
มีแคลเซียม
อ่ะเดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ตรงนั้น
ใช่
มีแคลเซียมสูง
มีแคลเซียมสูงด้วยเนาะเพราะว่าคุณแม่น่ะเขาเป็นอสมด้วยเพราะฉะนั้นทางรพสตเขาก็มาให้ความรู้อีกว่า
อืมค่ะ ค่ะ
ผักตรงนี้มีอะไร
อื
เนาะแล้วทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่สถาบันวิจัยพหุศาสตร์เนี่ยเขาก็ยังมาบอกว่าตรงเนี้ยเสริมตรงนี้นะกินตรงนี้เป็นแบบนี้นะได้ประโยชน์แบบนี้อย่ากินผักตรงนี้มากนะไม่ได้นะ
ม อ่า ค่ะ อ๋อ
มันจะไปลดตรงนั้นตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่
อืมเนี่ยค่ะ
ใช่ผักแต่ละอย่างคือเขาก็มีวิธีการกินของเขาตอนนี้กลิ่นก็เริ่มหอมมาอีกแล้ว
ใช่ ใช่ หอมแล้ว
เริ่มหิวข้าวแล้ว
เริ่มท้องร้องแล้วนะคะแต่ว่านอกจากการที่ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยการทานผักที่มีประโยชน์โดยที่นำมาจากบ้านเราเนี่ยค่ะ
<laughs> ค่ะ
กิจกรรมอื่นๆที่เราจะส่งเสริมสุขภาพให้กับผู้สูงอายุเขาแข็งแรงแบบนี้ค่ะมีอะไรอีกคะ
ใช่ค่ะ อ่าก็จะมีการฟ้อนเจิง
อื
ก็จะเป็นฟ้อนเจิงที่ตั้งชื่อขึ้นมา
ม ค่ะ
ชื่อนี้ไม่ใช่มาได้ง่ายๆนะคะใช้วิธีการโหวตแล้วก็ยกมือประชามติในกลุ่มประชุมเนาะของสถาบันว่าจะใช้ชื่ออะไรก็เลยเป็น
ค่ะ ค่ะ
ฟ้อนเจิงสุขภาพดีวิถีหานแก้ว อ่าจะเป็นเอกลักษณ์เลย
ทำไมต้องเลือกการฟ้อนเจิงคะ
ฟ้อนเจิง มีลวดลายลีลาที่ผู้สูงอายุสามารถทำได้ เราใช้หลักวิทยาศาสตร์การกีฬามาช่วยคือหนึ่ง เอ็นหลังเอ็นหน้าหันขวาหันซ้าย ไม่ทำให้ผู้สูงอายุเขาเรียกอะไรอ่ะเดี๋ยวนี้อะไรนะ เป็นเป็นบ้านหมุนใช่ไหม
อ๋อ
อ่าลด
เวียนหัว
ลดการเวียนหัวได้เพราะมีการปรับสมดุลในการหันขวาและหันซ้ายเอ็นหน้าและเอ็นหลัง
ค่ะค่ะ อ๋อ อืมค่ะ
แล้วก็ยังได้หัวไหล่หัวไหล่ต้นคอกล้ามเนื้อขาเอวได้หมดเลยแต่ ผู้สูงอายุจะทำซ้ำกันหลายๆรอบ
ค่ะ
ฟ้อนเจิงจะแค่ประมาณหกนาทีแล้วก็ จะซ้ำทำซ้ำกันสามรอบก็สิบแปดนาทียี่สิบนาทีละ ก็ถือว่า กล้ามเนื้อหัวใจได้ทำงานแล้ว
อ่าแบบเป็น
แล้วเขาก็จะมีความสุข เราไม่ได้เน้นตรงที่ว่าเขาจะต้อง เป๊ะไหมอะไรท่าทางแต่เน้นความสนุกสนานและได้ยืดเหยียดกล้ามเนื้อเขาเลยชอบแล้วก็มีกิจกรรมพวก
ค่ะ อ่า ค่ะ
อื่นๆที่มาเสริมด้วย
เสริมเข้ามา อ่า
อ่าที่อย่างได้ยินเสียงอะไร
ค่ะ
สล้อซอซึงมาร้องเพลงอะไรกันอย่างเงี้ย
แม่แม่ก็ลำไป
แม่ก็รำไป
พ่อก็สะล้อซอซึงไป
พ่อก็สล้อสลึงดีดกีตาร์ไปดีด
อ่าดีดไปอะไรไปก็คือ
อ่าดีดซึงไป
ถือว่าเป็นการรวมกลุ่มแล้วมันสร้างเสริมให้เราเนี่ย
ใช่
สุขจากภายในออกสู่ภายนอกทุกคนก็เลยสดชื่นสดใสแบบนี้มีแต่รอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะนะคะพูดถึงฟ้อนเจิงเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นฟ้อนเจิงช่วงไหนคะช่วงบ่ายใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ สดชื่นสดใส ใช่ อ่ะ ช่วงบ่ายเราเตรียมกับข้าวก่อนเตรียมกับข้าว
ส่วนมากจะทานทำกับข้งกับข้าวอะไรเสร็จ
ใช่ค่ะ
อิ่มหนำสำราญเสร็จแล้วเราก็ค่อยไปยืดเหยียด
ค่ะ ใช่เขา
นั่งคุยกันก่อนแล้วก็ออกกำลังกายแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ เช้าเช้ามา
อืม
แม่แม่ก็จะเอาผักมารวมกันรวมกันแล้วก็ทำกับข้าวเสร็จเรียบร้อย
ค่ะ
เที่ยงก็ต้องกิน ร่วมกันพอร่วมกันเสร็จก็พักผ่อนพูดคุยตามภาษา
กินร่วมกัน อ่าค่ะ
เดี๋ยวถ้ามีอะไรนะเช่นแบบทำสวยดอกหรือกรวยดอกไม้ก็มาทำ
อ๋อ ทำด้วยกันอีก
พับใบเตยอะไรเงี้ยก็มาแลกเปลี่ยนกันเวลามีงานต่างๆก็มาแลกเปลี่ยนช่วยกันทำทำ
ค่ะ อ่า
ควักใบตองพับใบตองทำกระทงที่ผ่านมามีงานกระทงเนาะ
ค่ะ อ่า
ก็มาทำกระทงร่วมกันอย่างเงี้ยเอาไปให้ลูกให้หลาน
ค่ะ อืม
แล้วหลังจาก นั้นก็จะเป็นการฟ้อนเจิง
ค่ะ
อ่าช่วงเที่ยงพักเที่ยงกินข้าวเสร็จก็จะดีดซึงฟ้อนไปใครร้องเพลงได้ก็ร้อง
ร้องไปอ่า
ใครไม่ร้องไม่ได้ก็ตบมือฟ้อนไปก็แล้วแต่ตามธรรมชาติสอนกันไป
<laughs> สอนกันไป ถูกบ้างผิดบ้างไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ขอแค่ให้ได้ออกกำลังกาย
ใช่
งั้นเดี๋ยวช่วงบ่ายขอสสอนด้วยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อยากจะรำด้วยอันนี้คือไปรำกับเขาทุกที่แต่ไม่เก่งทุกที่นะ <laughs> เดี๋ยวอยากจะรู้ว่าฟ้อนเจิงของบ้านครูเอเนี่ยเป็นยังไงและพิเศษยังไงเพราะว่ามีแม่แม่สวที่สวยทุกวันเป็นคนสอนค่ะวันนี้นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวโอ้โหก่อนอื่น
กลิ่นมาละ
ท้องมาละ
กินมาแล้ว
กลิ่นมาแล้ว
เดี๋ยวทานอาหารก่อน
มีแกงแคมีน้ำพริกอีกต่างหากนี่เลยน้ำพริก
น้ำพริก อ่า น้ำพริก
ฝีมือแม่แม่เมื่อกี้โขลกกันอย่างสนุกสนานเลยนะคะน้ำพริกนี้
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวจะขออนุญาตชิมแล้วก็ให้ทีมงานได้ชิมด้วยเสียดายจริงๆคุณผู้ชม ชิมไม่ได้แล้วก็ไม่ได้กลิ่นคืออยากจะบอกว่าหอมจริงๆนะคะทั้งหอมทั้งโอ้โหคือคือตอนนี้ท้องร้องแล้วนะ
ท้องร้องแล้ว
ไม่รู้ว่าเสียงพิธีกรเสียงแม่แม่กับเสียงท้องพิธีกรเนี่ยอันไหนดังกว่ากันนะคะตอนนี้
<laughs>
อกอากอกอากละอ่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวพักชิมอาหารแล้วเดี๋ยวตอนบ่ายเราไปฟ้อนเจิงกันแล้วก็จะได้แอบไปแวะชมสวนครัวของแม่ๆด้วยว่าจะสว่ยขนาดไหนแล้วก็
ฟ้อนเจิงกัน ใช ใช่
มีจริงหรือเปล่าไม่ได้ไปแอบซื้อจากตลาดมานะ
ตลาดค่ะ
เพราะว่าผักงามจริงๆเลยค่ะ
ใช่
เดี๋ยวทานก่อนนะไหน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 
เดี๋ยวเราตักกันเลย
<laughs> ได้เลยค่ะอ้าวคุณแม่เรามาลุยเลย
อ่ามาเลย อ่าตักเลย
ค่ะ
มาตักเลยค่ะ
ในช่วงบ่ายหลังจากอิ่มหนำสำราญกับมื้ออาหารแห่งความสุขที่ทั้งอร่อยและก็ปลอดภัยด้วยพืชผักสวนครัวริมรั้วที่กลุ่มผู้สูงอายุจากสถาบันพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุตำบลหานแก้วเขาปลูกกันเองแล้วก็นำมาจากที่บ้านเพื่อมาประกอบอาหารและรับประทานร่วมกันแล้วนะคะหลังจากนั้นก็ได้เวลายืดเส้นยืดสายออกกำลังกายด้วยการฟ้อนเจิงแล้วค่ะ การฟ้อนเจิงนะคะก็ถือว่าเป็นศิลปะการแสดงที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของชาวล้านนาที่เขาผสมผสานระหว่างศิลปะการต่อสู้และการแสดงท่ารำที่งดงามค่ะเหมาะกับการออกกำลังกายแบบเบาๆกับผู้สูงอายุค่ะการฟ้อนเจิงนะคะไม่เพียงแต่เป็นการแสดงความสามารถทางกายภาพแต่ยังสื่อถึงวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ของชาวล้านนาอีกด้วยค่ะการฟ้อนเจิงของสถาบันพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุตำบลหานแก้ว นอกจากจะเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมแล้วยังช่วยในเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพทั้งร่างกายและจิตใจกลุ่มผู้สูงวัยที่นี่จึงมีแต่รอยยิ้มเสียงหัวเราะและก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนเลยค่ะ
โอ้สนุกเนาะเอาได้มาได้สนุกม่วนอกม่วนใจเนาะสนุกสนานดีแต่วันนี้ได้มาปะกันนานๆจะมาปะกันทีหรือว่าอาทิตย์ละครั้งสองครั้งเนี่ยเนาะเอาก็ได้มาทำอาหารร่วมกันกินกัน มาแบบว่าพืชผักสวนครัวรั้วกินได้เนี่ยพืชปลอดสารพิษครับดีใจครับตั้งแต่มารวมกลุ่มกันนี่รู้สึกว่าแข็งแรงยกไม้ยกมือ สะดวกสบายครับคือว่ารวมกลุ่มกันนี่ก็ดีไปอย่างนึงมาทำให้จิตใจเฮาทำให้จิตใจเฮาเบิกบานมาเงียบเหงาอยู่บ้านบางทีกับเด็กๆไปทำงานเนี่ยเนาะเลยกับ ตั้งรวมกลุ่มกันมาพบปะกันวันละ อาทิตย์ละหนึ่งครั้งหรือสองครั้งทำอาหารกินกันด้วยกันทุกคนนะครับ
มัน มันม่วนดี เจ้า ได้ออกกำลังกายตัว
ผักที่ทำมามารวมกันนี่ปลูกเองครับเรามาทำอาหารกินด้วยกันเจ็ดวันละครั้งละสองครั้งมันมีความสุขครับทำให้จิตใจเบิกบานแจ่มใสไม่เครียดไม่มีโรคอะไรประจำตัวดีครับ อืม
มาออกกำลังกายกันด้วย สบายดี รู้สึกมันไม่เหงาค่ะ <laughs>
เรารู้สึก ภูมิใจแล้วก็ได้ได้อะไรที่ทำให้เราเนี่ยได้กำลังใจในการทำกิจกรรมในครั้งนี้ก็คือเวลามีกิจกรรมในการทำอาหารเราก็เก็บผักสวนครัวของเราซึ่งปลอดภัยปลอดสารพิษต่างๆเราไม่ใช้สารเคมีแล้วก็ปุ๋ยก็ปุ๋ยธรรมชาติแล้วก็ทำให้ผู้ที่ได้รับการร่วมกิจกรรมได้อาหารที่ปลอดภัยได้สุขภาพที่ดีทุกคนอารมณ์ดีมีความสุขกันทุกคนค่ะ
ส่วนผักนี่นะครับก็ส่วนหนึ่งเราก็จะนำไปประกอบอาหารนะครับ หลังจากที่พอเราประกอบอาหารเสร็จเนี่ยก็จะแบ่งปันในส่วนของ ผู้ที่มาทำกิจกรรม ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นกิจกรรมตั้งแต่ วัยรุ่นเด็กผู้สูงอายุที่เข้ามาร่วมกิจกรรมในในในพื้นที่นะครับ ใครไปมาใครไปใครมาก็จะมาแวะตรงนี้ เพราะว่าเป็นสวนที่ปลอดจากสารพิษจริง ๆ ในสวนนี้ในตัวกับผมเป็นคนทำเองและก็ดูแลเอง เพราะฉะนั้น ในสวนเราก็ต้องกินของเรา เราไม่ต้องไปซื้อจากที่อื่น เพราะมันปลอดสารจริง ๆ ครับ และอีกส่วนหนึ่งนี้ ที่สำคัญนะครับในเรื่องของการกิน เพราะฉะนั้นเวลาเราบริโภคเข้าไปเนี่ยอาหารที่เรากินเข้าไปจะทำให้สุขภาพร่างกายของเราแข็งแรง เพราะฉะนั้นกิจกรรมทุกกิจกรรมที่อยู่ในสวน ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายตอนเย็นเวลาเราทำกับข้าวนะครับทำกับข้าวกันเสร็จเราก็มาออกกำลังกายโดยมีการฟ้อน มีการฟ้อนและมีการฝึกนะครับในเรื่องของกิจกรรมต่างๆ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็ภูมิใจนะครับที่ได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมของทั้งผู้สูงอายุ ผู้หญิงที่อยู่ในวัยทำงานและก็เด็กบางส่วนที่เข้ามาเป็นทำกิจกรรมในของสวนที่นี่ครับ
เราได้แบ่งปันนอกจากทำอาหารที่นี่แล้วนะคะ แถวแถวบ้านชาวบ้านแถวเนี้ยก็สามารถเก็บผักเราไปทานได้นะคะ เป็นผักที่ปลอดภัยแล้วก็ได้ใจของชาวบ้าน เวลาอย่างมีน้ำท่วมเนี่ยค่ะ ผักของเราเนี่ยได้ไปทำอาหารแจกกับผู้ที่ประสบภัย ได้บุญกุศลอย่างไรอย่างใหญ่หลวงทำให้เรามีความสุขทั้งร่างกายและก็จิตใจค่ะ
คุณผู้ชมคะต้องบอกว่ากลุ่มผู้สูงอายุจากสถาบันพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุตำบลหานแก้วอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่สุขภาพดีจากภายในสู่ภายนอกจริงๆเลยค่ะ ตั้งแต่เดินเข้าบ้านครูเอมาเนี่ยได้ยินแต่เสียงหัวเราะแล้วก็รอยยิ้มสนุกสนานมากๆเลยนะคะมีความรู้สึกว่ามีความสุขอบอุ่นแล้วก็เป็นกันเองแม่ๆพ่อๆน่ารักมากๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อิ่มหนำสำราญอิ่มทั้งใจอิ่มทั้งท้องเลยนะคะวันนี้สุขกายสุขใจจริงๆค่ะคุณผู้ชมที่อยากจะดูแลสุขภาพนะคะนี่เลยค่ะเคล็ดลับดีๆจากแม่ๆพ่อๆกลุ่มนี้ละค่ะไม่ต้องไปหาซื้ออะไรแพงๆค่ะ พืชผักสวนครัว
ค่ะ
ที่เอามาจากที่บ้านเราเนี่ยแหละปลูกกันเองปลอดภัยปลอดสารพิษนอกจากสุขภาพร่างกายดีจากภายในแล้วเราก็แข็งแรงด้วยนะ
ค่ะ
เพราะพ่อกับแม่มีการออกกำลังกายเนาะ
ออกกำลังกายด้วย
อ่าอย่างสม่ำเสมออันนี้เป็นเคล็ดลับเลยที่ทำให้พ่อแม่เนี่ยเป็นสวคือสวยทุกวัน แบบนี้อ่าแล้วก็จะมีความสุขแบบนี้เลยค่ะโอ้โหวันนี้รู้สึกทั้งกิฟแล้วก็ทีมงานคือสุขใจจริงๆนะคะตั้งแต่เดินเข้าประตูมานี้ได้รับทั้งความสุขความสนุกสนานมันอบอุ่นหัวใจจริงๆค่ะ
ค่ะ
ถือว่าเป็นวิถีชีวิตที่เรียบง่าย
ค่ะใช่
แต่สุข
สุข
สุขหมดทุกคนคือมีแต่รอยยิ้มนะแล้วก็เสียงหัวเราะนี่ยังไม่มีใครแบบ ตีหรือว่าโกรธกันเลยนะโอ้โหสนุกจริงๆค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ
เสียดายจริงๆเลยค่ะเวลาหมดลงแล้วค่ะ ไว้เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในตอนหน้านะคะฝากติดตามรับชมรายการรอบภูมิภาคด้วยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ